ในความหมายคือตำแหน่งหมายเลขหนึ่งอาจจะไม่ใช่หมายเลขหนึ่งเสมอไป
อืม ครับ ครับ
หมายเลขสองอาจจะไม่ใช่หมายเลขสองเสมอไป เพียงแต่ว่าเราต้องกดรหัสให้ถูกต้องตามที่เรา
อืม
register ไว้
โอเคแล้วก็เลือกเฟ้นจากนี่
ถูกต้อง
นี่ก็เป็นลูกเล่นของระบบล็อกประตูนะครับ
ครับผม
คุณอนันต์มาข้างหลังนะครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
นะฮะด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับตามมาครับกล้องครับ <coughs> โอ้โหอันนี้จำลองเหมือนในโรงแรมอะไรสักอย่างนะฮะ
ใช่ครับผมอันนี้คือเรายกโรงแรมมาไว้ที่บูธเราเลย
นะครับ สมมุติว่าผมจะเข้าพักห้อง101กับ 102 นะฮะ
ครับผม ครับ คือปกติเวลาพี่โค้ก
เราติ ด My Lock
ไมล็อก
My Lock ใช่ไหมอันนี้ชื่อถูกนะ
ครับ
MILOCK My Lock นะครับที่ประตูบานนี้นะครับ
ไมล็อกใช่ครับผม อันนี้จะเป็นงานโรงแรม
งานโรงแรม
งานโรงแรม ซึ่งปกติทั่วไปถ้าเกิดเราหรือตัวพี่โค้กเองไปเที่ยวหรือไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็คือถ้าเราไปติดต่อขอพักที่โรงแรมเนี่ย น้องก็จะให้การ์ดเรามา
ก็ไปเช็คอินปุ๊บก็ได้การ์ดเป็นแผ่นๆแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยนะฮะ
ได้การ์ดมา ใช่ใช่ครับแล้วก็เอาการ์ดมาปลดล็อก
อันหนึ่งแล้วก็เอาการ์ดไปแปะอย่างนี้ปึ๊บ
ใช่ใช่ครับ
ปึ๊บแต่ว่า
แต่ถ้าเกิด
ของเราเป็นยังไง
ของผมมีพิเศษกว่านั้นครับ ถ้าเกิดสมมติ
<laughs> ลูกเล่นสมมติว่าไปอยู่หัวหิน
ไปหัวหิน
ริมทะเลเลย
ริมทะเลเลยถ้าเกิดน้องที่
นะ
front หยิบเปลือกหอยมาให้พี่โคก
หยิบมาอันหนึ่ง
แล้วบอกพี่โคกว่านี่คืออุปกรณ์ในการปลดล็อก
นี่คือกุญแจสมมตินี่คือกุญแจ
กุญแจ ใช่ที่ใช้ในการปลดล็อกได้
เฮ้ยบ้า <laughs> เออ
มันน่าสนใจครับ มันสร้างความแตกต่างระหว่างโรงแรมเรากับโรงแรมอื่น
มันก็น่าตื่นเต้นดีนะฮะ
ได้ดีนะฮะเนี่ยเราพอเราได้เปลือกหอยมา
แล้วมันจะเปิดยังไงเอานี่ขว้างเข้าไปหรือเปล่า
ก็สัมผัส ง่ายๆเลยครับผมสัมผัสง่ายๆเลยที่ตัวเครื่องเราก็สามารถเปิดประตูได้
อ๋อ
ง่ายๆแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม ง่ายๆแบบนี้เลย
<laughs> เอาหอยมาทำกุญแจนะครับ
<laughs>
งงมากเลยนะนี่ฮะ
พี่โคก
เปล่าๆนะครับนะฮะ
ข้างบนนิดนึงครับข้างบนนิดนึงครับ สูงขึ้นหน่อย
เอาข้างบนนะฮะ
ใช่ครับได้แล้วครับ ก็สามารถปลดล็อกได้
ฟ้าเลยนะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิกนะ
เป็นกิมมิคครับ
ที่น่ารักน่ารักสำหรับการ
ใช่ครับ
ตอบรับกับลูกค้านะฮะก็ใช้หอยหรือจะเป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่หอย หรือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดโรงแรมอยู่ทางโซนภาคเหนือหน่อยอาจจะเป็นรูปแกะสลักไม้ที่เป็นรูปช้าง
นะฮะ ลูกไม้
หรือรูปหมีแพนด้าหรืออะไรก็เป็นที่ระลึกได้
อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ระลึกแล้วก็ให้เข้าไปเลย
ถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ตัวนี้นี่กระแสตอบรับดีไหม
ดีฮะ
อนันต์นะฮะ
ดีครับ
นะครับ
จุดเด่นของเราเนี่ยก็คือว่าในส่วนของตัวนี้เองเนี่ย body ที่ตัวสินค้าเนี่ยเขาเป็นสแตนเลส
ครับ ครับ
ก็คือในความหมายคือสามารถที่จะไปติดตั้งกับพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลได้ดี
ตรงนี้นะไม่มีเรื่องความชกความชื้นความเค็มนี่
ไม่มีครับ
ตัดไปหายห่วง
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะเป็นสแตนเลสเกรด304 ด้วย
ครับให้ดู
จุดเด่น
ด้านหน้าก่อนนี่ด้านหน้านะฮะด้านหน้านะมีกุญแจมีไอ้นี่ก็เป็นเขาควายนะครับ
ให้ดูด้านหน้าก่อน ใช่ครับ
ด้านในครับ ด้านในพลิกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับสมมุติเราจะอยู่ด้านในเราก็ เราล็อกอย่างนี้ใช่ไหมฮะนะฮะอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ของผมมี
อืม
วิธีทำที่ง่ายกว่าโดยการ โยกด้ามจับขึ้นก็สามารถทำได้
เออ
โดยที่ไม่ต้องบิดหางปลาบิดด้านใน
<laughs> โยกด้ามจับขึ้นอันนี้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะฮะอย่างนี้ก็ลง
ง่ายขึ้นครับ ง่ายขึ้นก็คือโยกขึ้นได้เลย
นะครับ อืม
ก็ทำเป็น double lock ได้อีกชั้นหนึ่ง
โอ้โหนี่คุณ
คือทำได้ทั้งด้านนอกด้านในเลยนะพี่โคก
หา หา Product อะไร
ถ้าอย่างพี่โคกลองดันขึ้นดู
ได้สุดยอดเลย
ก็เป็น double lock ได้
เออ เดี๋ยวไปล็อกได้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
<laughs> แล้วก็เท่ๆดีนะฮะ
ครับผม
ครับ ก็นี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ไฮเทคนี่คุณเอาหอยมาหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
<laughs> ลองทำหอยหน่อยนะ
ได้ครับได้ โอเคครับเปิดได้แล้วครับ
อย่างนี้นะเท่านั้นเองใช่ไหม เปิดได้แล้วนะฮะ
ปิดประตูได้เลย
โอเคผมมีหอยเป็นกุญแจครับอนันต์เขาให้ผมครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
มาดูกันนะฮะอุปกรณ์อื่นๆนะฮะ
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าเป็นรูปแบบรุ่นของแต่ละรุ่น
นี่ก็เหมือนกันนะฮะ
ซึ่งจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน
นะ ครับ
จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันก็จะมีหลายรุ่นให้เลือก
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อืม
ตามความเหมาะสมครับ
ครับ รุ่นไหนขายดีสุดเนี่ยอนันต์
รุ่นไหนขายดีสุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถทำ
ที่ตอบรับมาก
double lock จากด้านนอกได้
คือตัวนี้
รุ่นพวกนี้จะเป็นตัวที่ขายดีก็คือจากตรงนี้มันขึ้นมา
รุ่นพวกนี้นะฮะ Smart Tag เลยนะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ตรงนี้นะ ด้านนี้เข้ามาหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วในกลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งแบบงานโรงแรม
อืม อ่ะ ครับ
ที่มีซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
กับใช้แบบ standalone ที่ใช้กับพวกงานคอนโดหรือพวกอพาร์ตเมนต์ก็ใช้ได้
อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้อง ใช้ซอฟต์แวร์
อืม
สามารถสร้างการ์ดยกเลิกการ์ดได้เอง
อืม
กรณีการ์ดสูญหายอะไรเงี้ยเราก็สามารถสร้างการ์ดได้เองครับ
ครับ ครับอย่างนี้ผมมีบ้านพักอาศัยเนี่ยแล้วผมอยากจะเปลี่ยนลูกบิดประตูกลอนเนี่ย
ทำได้ครับ
ประสานไปที่
ที่บริษัทได้เลย
2010ได้เลยนะ
ได้เลยครับผม
อันเดียวก็ไปบริการไหม
บริการครับ
ไปนะอันเดียวนะ
บริการครับ
นะ100 อันก็100 อันก็ไป
ไปครับ
นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย
คือถ้าเกิดลูกค้าเกิดอยากจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้น
<laughs> ครับ
เกี่ยวกับตัวสินค้าก็ดีหรือว่าวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือทางเรามีศูนย์บริการให้ข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์
ครับ อืม ครับ
ลูกค้าสามารถที่จะสอบถามได้
ครับ
เป็น
ก็โทรศัพท์มานะฮะ
customer service บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ครับผมครับผม
จะมีเบอร์ด้วยผมสามารถบอกเบอร์ได้ไหม
ถ้าสมมติบอกไปเลยครับ
ที่เบอร์
089 ใช่ไหมครับ
089 ครับผม
089
555
แล้วก็ 2010 จำง่าย
2010
089 555 2010 ติดต่อมาที่นี่นะฮะ
2010 ได้ทุกคนเลยครับจะมีน้องทีมงานคอยรับสายอยู่ใช่ครับ
ที่นี่เลยนะแล้วก็มีน้องคอย แนะนำนะฮะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ถือว่าเราได้ความรู้จากบูธของ คุณอนันต์เป็นอย่างยิ่งเลย
2010 Global Source
นะฝากไว้ในนะฮะท่านผู้ที่มีบ้านหรือมีอพาร์ตเมนต์มีโรงแรมอยาก
ครับผมหรือผู้ประกอบการอื่นๆครับ
จะใช้
ใช่ครับ
งานระบบที่ไฮเทคมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอนันต์นะครับเป็นอย่างสูงครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวไปอีกช่วงหนึ่งครับช่วงนี้เบรกก่อนครับช่วงหน้ามีอีกนวัตกรรมที่เด็ดๆมานำเสนอครับ